กงเยอะคุณป๋องฮะ
ครับผม
ล่าสุดนี่ค่ายผมนี่ก็ส่งเทรนเนอร์ไปสามคนเลยนะครับ
ที่ฮ่องกง
ที่ฮ่องกงนะครับ
นะครับคือฮ่องกงกับมาเก๊านี่ก็เรียกว่านั่งเรือข้ามฟากไปมาสะดวกเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าอุตสาหกรรมใหญ่ของเขตบริหารพิเศษมาเก๊าก็คือเรื่องของคาสิโนที่ถูกกฎหมาย
ครับ
นะครับแต่ว่าที่เมืองไทยนี่ ถ้าเกิดทำลักษณะแบบนี้นี่ผิดกฎหมายนะครับ
ฮะ
ในช่วงฟุตบอลโลกก็ขอให้ หยุดนะฮะหยุดในพฤติกรรมต่างๆด้วยนะครับผม
ไทยไฟท์วันนี้เป็นการยกทีมครับทีมเอเชียปะทะทีมยุโรปอเมริกานะครับโดยเน้นในการแข่งขันแบบคาดเชือกครับด้วยเป็นกีฬาพื้นบ้านเรานะครับซึ่งจริงๆแล้วคาดเชือกนี่เป็นมาตั้งแต่มีมาตั้งแต่สมัย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชและก็สมัยของสมเด็จพระปิยมหาราชถือว่าเป็นยุคทองของมวยคาดเชือกเลยครับ
ครับ ครับแล้วก็ถือถูกมานำรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่นะครับโดย ทีมงานของไทยไฟท์นะครับก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงแล้วครับยกแรกเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โหรูปร่างนี่ลีโอสูงกว่าเล็กน้อยแต่ว่ายังหนาครับ
ฮะ
ทางด้านของเคนนิตลีครับ
เคนเนตลีเนี่ยโอ้โหหุ่นบึกเลยนะครับกล้ามเป็นมัดทรงผมขัดใจแม่นะฮะ โอ้ทรงนี้นักฟุตบอลกำลังฮิตครับสงสัยดูฟุตบอลโลกเยอะนะฮะ
ครับ
อ่า
ก็ตอนนี้ก็เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วนะครับในเรื่องของฟุตบอลโลกครับก็คืนความสุขให้คนไทยนะครับทางรูปแบบของฟุตบอลโลกและเรื่องของไทยไฟท์ครับ
ครับ ครับ อืมโอ้ย ฮะน่ากลัวแล้วฮะตอนนี้ฮะลีโอเนี่ยถือว่า หน้าตาหล่อเหลามากนะครับ ชกบ้านเรานี่สาวๆกรี๊ดสนั่นครับชกฮ่องกงเนี่ยจะเจอเจ้าภาพหรือเปล่าฮะ นี่ฮะ เนื้อตัวแน่นปึ๊กเลยคุณป๋องฮะกล้ามเป็นมัดๆนะครับ เดี๋ยวไปอืม
ผ่านการชกมวยไทยมาเกือบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบครั้งนะครับทางด้านของเคนนิตลี
ฮะ
แหม ล่างสลับบนครับแล้วเตะขาครับ
ฮะ อ่าอันแน่
ดูฮะลีลา
ฮะ
อือหือ
ฮะ เปาะเปาะ ฮุบท้องแล้วขึ้นหน้านี่ถือว่าอันตรายครับเนี่ยลีโอตอนนี้ต่อยด้วยความสุขุมครับอาศัยกระดูกมวยฮะมาเมืองไทยอยู่นาน จนตั้งค่ายมวยแล้วนะครับตอนนี้ฮะอืม
ครับ
โป๊ะลงล่างเจาะขาไปเรื่อยครับ
ก็ ค่ายมวยก็ชื่อเซ้งบ็อกซิ่งยิมนะครับที่ประจวบคีรีขันธ์
ครับ
นี่ครับวางแข้งซ้ายแม่สุดเข้าไปไม่ถึงครับจิ้มท้องลำตัวครับทางด้านของเคนนิตลี
มาใหม่ๆนี่ไปซ้อมอยู่ค่ายผมเลยครับจ็อกกี้ยิมฮะถือว่าจ็อกกี้ยิมถือว่าเป็นมวยฝีมือมวยไอคิวหมดนะครับ
ก็ส่งผลมาให้ทั้งลีโอแล้วก็ทางด้านของอองตวนเนี่ย ก็ได้ครบเครื่องเลยนะครับฝีไม้ฝีมือนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆ
ครบเครื่องเลยนะครับ อ่า นะครับแต่ว่านักมวยเจ้าภาพนะเขี่ยล่างลูกนี้ครับลูกนี้ไม่เจ็บแต่อายฮะ
ครับโอ้โห
เขี่ยขาเสียเหลี่ยมเสียเชิงฮะ
ถ้าเกิดไม่เคลียร์เมื่อสักครู่นะฮุกซ้ายมาแล้วนะครับ
อ่า
อืม
มวยหมัดนี่ต้องเขี่ยขาเรื่อยๆครับเพราะขาถือว่าเป็น เป็นอะไรนะเป็นศูนย์ถ่วงใช่ไหมฮะเป็นเป็นเป็นหลักถ้าขาไม่ดีเนี่ยจะต่อยหมัดไม่แม่นนะครับ
ครับ อืม โดยเฉพาะขาหน้าครับถ้าเกิดสืบเท้าเข้ามานี่เจอมวยหมัดนี่นี่ครับสมรักก็เรียกว่าเป็นวิทยาทานนะสำหรับน้องๆหลานๆที่ดูอยู่นะ
อ่า อ่า ครับอืมคือถ้าถ้าขาเสียศูนย์เนี่ยจะต่อยหมัดไม่ถนัดนะครับ พอต่อยมาปุ๊บเขี่ยขาปั๊บเนี่ยปั๊บอืม ตอนนี้ลีโอเนี่ยใช้แข้งหน้านะครับ เตะไปเรื่อยเตะ เตะต้องแขนเลยนะครับเตะต้องแขนแขนขวาเลยฮะ
ครับ ตัดกำลังก่อนนะครับ ตัดกำลังให้พลังหมัดนี่ลดน้อยลงครับโดนเตะบ่อยๆอ้าว
ฮะ อ่าโดนอะไรโดนอะไรโดนอะไรอะฮะ
โดนอะไรครับโดนอะไรครับ
อ๋อ
อ่าโดนเตะฟรีไปหนึ่งทีครับทางด้านของเคนเนตลี
อ่า
โอ้หมดยกแรกครับพักกันก่อนครับเดี๋ยวมาสนุกกันต่อยกสอง
ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
กลับมาที่โคไทยอารีนานะครับภายในเดอะเวเนเชียน Macao นะครับพูดถึงเดอะเวเนเชียน Macao แล้วก็โคไทยอารีนานะครับต้องบอกว่าเป็นสถานให้ความบันเทิงระดับโลกจริงๆ เคยจัดคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่อย่างของ Rolling Stone มาแล้วนะครับรวมไปถึงรีฮาน่าจัสตินบีเวอร์รวมถึงการจัดการแข่งขัน ยู เอฟ ซี นะครับและที่สำคัญครับเมื่อปลายปีที่แล้วครับยี่สิบสามพฤศจิกายนครับแมนนี่ปาเกียวครับเคยขึ้นชกที่โคไทยอารีนาเจอกับแบรนดอนรีออสด้วยครับ
ครับ
แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกครับสำหรับมวยไทย มวยไทยระดับโลกไทยไฟท์ครับ
เป็นที่ใหญ่โตมากนะครับมีคาสิโนมีมีห้างสรรพสินค้าช้อปปิ้งได้ด้วยนะฮะเข้าสู่ยกที่สองครับ
ครับ
ลีโอนะฮะวันนี้จะ โชว์ฟอร์มสวยหรือเปล่าครับโอ้โหยังต่อยน่ากลัวหนึ่งสองต่อยท้องปั๊บปั๊บโอ้โหลูกนี้
อืม โอ้จับตีแล้วครับทางด้านของลีโอครับ
ต่อย จับตีแล้วอยู่นอกไม่ได้อยู่นอกโดนหมัดครับ อ่าจับตีไปก่อนหักเหลี่ยมล้มลงไปฮะ
แต่ถ้าไฟนี่ยังไงซะก็ให้กอดไม่นานครับ
ฮะ
ไม่อยากให้รักกันนานนะครับให้ออกอาวุธเรียกว่าหมัดเท้าเข่าศอกเนี่ยชาวต่างชาติรวมไปถึงคนไทยจะชอบดูมากยิ่งกว่าครับ
อืม
เดินเข้าหาครับลีโอวางแข้งซ้ายครับใช้ซ้ายเท้าหน้านะครับ แล้วก็ตีเข่าขวาครับ
ครับไอ้โอ้โห ลีโอนี่ครบเครื่องนะฮะ ได้ได้ต่อยสมัยชกที่ลุมพินีเนี่ยเตะก้านคอนักมวยไทยน็อกมาแล้วนะครับและเป็นมวยยอดเยี่ยมของลุมพินีนะครับ โชว์ศิลปะมวยไทยดีมากโอ้ยมีศอกกลับครับโอ้ยนี่ครับ ศอกกลับตอนนี้นักมวยไทยไม่ค่อยทำกันนะฮะศิลปะนี่จะดูศิลปะนี่ต้องดูมวยฝรั่ง
ครับคือตอนนี้ถ้าเกิดหันหน้าฟันยังฟันแทบจะไม่ถูกครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนี่โอ้โหศอกกลับ
เฮ้ย
ก็จะยากอยู่นะครับต้องกราบเรียนคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับว่าจริงๆแล้วในช่วงต้นเนี่ยทุกๆครั้งธรรมเนียมปฏิบัติของไทยไฟท์จะมีพิธีการเปิดกลวยถวายราชสักการะนะครับแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแต่การไปจัดครั้งนี้ที่โคไทยอารีนา เขตบริหารพิเศษมาเก๊าซึ่งเป็นสถานที่บันเทิงระดับโลกเป็นบ่อนคาสิโนที่ถูกกฎหมายนะครับทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันจึงเห็นว่าไม่สมควรจึงไม่ได้ทำพิธีการเปิดกรวยถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ครับกราบเรียนให้ทราบด้วยนะครับ
ครับ ดูฮะ นี่ปิโก้ เอ่อ
เจเน็ตลีนะครับอืม
ใช้ได้นะครับเจนิตลีวันนี้ สองหมดโอ้ยมีโอ้โหนึกว่าจระเข้ฟาดหางฮะไม่ใช่ฮะเมื่อกี้ กะจระเข้ครับแต่พอเหวี่ยงไปแล้วเป็นจิ้งจกครับ
ครับ เดินเข้าหาเหมือนเดิมนะครับเจเน็ตลี
เนี่ยหุ่นได้นะฮะพยายามโชว์ศิลปะ
โอ้โหเต็มชายโครงครับ
มวยไทย หนึ่งสองเตะทำได้ดีครับอ่าโดนเข่าไปแล้วฮะ โดนเข่าไปแล้วตอนนี้ก็อ้าวลีโอเย็บเย็บต่อยสวยงามมากศิลปะสวยงามมากครับ ป๊อปป๊อปโป๊ะโป๊ะต่อยท้องคืนแล้ว
โอ้มาลีโอมาสนามนี้มาไฟนี้นี่ชกแปลกแตกต่างกว่าที่ผ่านมานะครับเรียกว่าเดินลุยเปิดเกมเลยครับวางแข้งขวาครับเคนเนตลียังไงครับโดนเข้าไปเต็มแข้งชักจะถอยแล้วครับเคนเนตลี
อ่า ไม่ได้นะถ้าถอยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวได้ใจฮะ มวยหมัดต้องเดินจับตีครับตี ไอ้โอ้โหแทงเดียเม็ดนี่เต็มเต็มฮะ
กรรมการแยกออกมานะครับอย่าลืมนะครับแฟนๆของไทยไฟท์นะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่แปดสามแปดหนึ่งหกหก นะครับโดยเสียค่าส่งครั้งละหกบาทก็รับ gift set ยี่สิบ รางวัลนะครับจาก อีซูซุ จำนวน ยี่สิบ รางวัลมูลค่ารางวัลละ สองพัน บาทนะครับ สี่แปดสามแปดหนึ่งหกหก นะครับ
อ่าตอนนี้ ครับหมดยกที่สองครับ
พักกันก่อนนะครับสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ
ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดย เครื่องดื่มตราช้าง ตู้เติมเงินออนไลน์บุญเติม
กลับมาที่โคไทยอารีนานะครับ
อ่า
ส่งสัญญาณสดๆมาจากเขตบริหารพิเศษมาเก๊านะครับ ดูภาพช้าๆครับเคนเนตลี แต่ว่าทางด้านของลีโอปินโตนะครับ
อื
นี่ฮะนี่ลูกอะไรฮะคุณสมรัก
มอ่า <laughs> ผมคิดมาดูกาจะเป็นศอกกลับนะฮะ
<laughs> ผมบอกไม่ถูกนะ
กาเป็นศอกกลับนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ศอกนี่
โอ้โห อ่า
ลูกนี้จริงๆแล้วอ่าถ้าเป็นเมืองนอกฝรั่งเขาเรียกคิกบ็อกซิ่ง
ครับ ครับผม
ลูกนี้ฝรั่งใช้ดีนะฮะ
อืม
พวกเทควันโดยูโดนี่ใช้ลูกนี้ดีนะฮะ
นี่ครับเวลา ผู้บริหารหลายๆท่านนะครับ
ครับ
ทางด้านขวามือเมื่อสักครู่ก็คือท่านพลเอกวิชิตยาทิพย์นะครับแล้วก็มิสเตอร์ลองครับจากปักกิ่งตัวแทนจากสภาวัฒนธรรมไทยจีนและส่งเสริมความสัมพันธ์มาร่วมชมและเตรียมร่วมมือกับไทยไฟท์นะครับที่ปักกิ่งในเดือนกันยายนนี้นะครับ
ครับ
และอีกหลายๆเมืองในประเทศจีนด้วย
โอ้ย ลีโอปินโตนะครับวันนี้ร่างกายดีมากนะครับกล้ามเนื้อเป็นมัดแล้วก็เตรียมตัวฟิตซ้อมอย่างดีนะครับ สำหรับลีโอนะครับเนี่ยป้องนี่นี่แน่ล้มทับไปเลย
<laughs>
คือลูกนี้เนี่ยฮะ ลูกนี้ถ้าล้มแบบมีเชิงก็ได้เปรียบ
ครับ
แต่ถ้าล้มแบบไม่มีเชิงจะโดนเตือนซ้ำฮะเนี่ยฮะ
<laughs> ครับ โอ้ถ้าเกิดเป็นลักษณะที่ราชดำเนินลุมพินีนี้ก็ต้องมีมีโดนเตือนนะครับลีโอเมื่อสักครู่
โอ้ยแข้งหน้าได้ดี ฮะ
แข้งขวาครับลีโอครับ
เตะเตะใส่แขนเลยนะฮะหรือว่าเป็นมวยหมัดต้องเตะต้องเตะแขนก่อนนะฮะเตะฮะ
ยกสองนี่ออกหมัดน้อยมากครับเคนเนตลี
ออกไม่ไหวแล้วโดนแข้งออกยังไงคุณป๋องโดนแข้งเข้าไปโอ้ยโดนบวกว้าวโดนเหมือนกัน
โอ้เต็มพุงอีกแล้วครับโอ้โหโดนบวกขวาครับ
เอ้ยโดนฟันศอกนะฮะ ดูเมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะ โป๊ะโอ้โห
เจอแข้งขวาของลีโอครับเคนเนลีบวกขวาครับ
วันนี้มาเน้นๆครับลีโอฮะโอ้ย หมัดก็ยังน่ากลัวนะครับ อ่าเริ่มต่อยแล้วครับดูว่าต้องน็อกให้ได้ครับเอามา อืมเก่งกล้ามมาบวกแข้ง
ครับ คือยังไม่ได้ง้างเลยนะครับเจอแข้งซ้ายของลีโอมาก่อนใช้ซ้ายเท้าหน้าได้ดีครับเจอซ้ายอีกแล้วครับเคนเนลีเดินเข้ามารับแข้งครับรับหมัดอีกต่างหาก
ฮะ ถ้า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 ดูเนื้อตัวเนื้อดูกล้ามไม่เยอะเนี่ย น่ากลัวไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นนักมวยด้วยกันถ้าดูกล้ามปั๊บเนี่ยพวกกล้ามใหญ่ๆถ้าชกมวยไม่น่ากลัว
อืม
อืม โป๊ะ
อุ้ยเจอเสียบเข่าซ้ายครับถึงก็ต้องถอยเลยครับเคนเนลีครับ
เห็นไหมฮะ ถอยเลยฮะเขาเรียกว่ากล้ามนี้มีไว้ขู่ <laughs> ตัวตัวแล้วจุกครับ
เสียบขวาอีกแล้วครับลีโอ
ลีโอได้ใจเลยฮะ ไม่โอ้ยประมาทไม่ได้ครับ โอ้ยเตะเน้นๆเลยครับวันนี้ฮะ
โอ้โห
ลีโอเตะเน้นๆเนื้อๆทั้งนั้นเลยครับเตะทีแล้วกล้ามสะเทือนทั้งล่างเลยฮะ ตุ๊บโอ้ เอาตุ๊บอีกตุ๊บอีกตุ๊บอีกโดนอีกไหมอ้าวยังฮะ
โอ้แข้ง
ปลายยกสามแล้วผ่อนเกมนะครับอืมเตะไปเรื่อยครับ
ก็น่วมแล้วครับตอนนี้เจอทั้งแข้งขวาแข้งซ้ายครับ เคนเนลี
ถ้ามีภาพ
ชักจะเดินเดินเดินหยุดหยุดแล้วครับตอนนี้
ถ้ามีภาพช้านะครับเตะเตะไปทีปุ๊บเนี่ยเนื้อจะสะเทือนหมดเลยกล้ามจะจะเขย่ากันกึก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 เลย
ครับ
อ่าตอนนี้
กระแทกหมัดซ้ายลำตัวครับเคนเนลีเจอแข้งขวาบนครับ
โอ้ ย
แข้งซ้ายคืนครับแม่แกก็เตะได้นะครับแต่ว่าออกแข้งน้อยไปนิดนึงครับ
ก็ถือว่า
ไปเน้นหมัดซะเป็นส่วนใหญ่
ถือว่าไม่เร็วนะครับแต่ว่าต่อยดีเบสิกมวยไทยถือว่า นักมวยจากฮ่องกงถือว่าต่อยใช้ได้เลยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าเป็นศิลปะมวยไทยการฝึกซ้อมเพียงแต่ว่าความแข็งแกร่งเนี่ยยังจะสู้ ลีโอยังไม่ได้ครับ
ครับเอาละครับชกกันครบสามยกครับ โอ้เคนเนตลีนี่ จริงๆแล้วเกียรติประวัติแกก็ยาวเฟื้อยทีเดียว
Give it up for these two fighters, please, ladies and gentlemen.
ดูภาพช้าๆครับ เนี่ยครับ แล้วก็ยกทิ้งแต่ว่าก็จังหวะมันมันมันขืนตัวไม่ได้ครับลีโอเมื่อสักครู่ก็เลยต้องต้องทิ้งตัวลงไปครับเสียบเข่าซ้ายฮุกขวาไม่โดนครับเคนเนตลี บวกหมัดขวาครับ เจอซ้ายก่อนครับเนี่ยฮะก่อนที่ฮุกซ้ายจะมาถึงจาก
And the winner
อ่ะ ไปดูผลครับ
is France Leo Pinto.
สวยนะฮะตอนนี้นะ
ครับก็แข้งขวาแข้งซ้ายทำงานครับวันนี้ลีโอปินโตครับ